ก็สวัสดี FC ไฮโลปราบเซียนนะครับ วันนี้นะครับ จะนำเสนอเป็นตัว ฝาสูงต่ำนะครับ ฝาใบเดียวเล่นลูกใครก็ได้จานใครก็ได้นะครับแค่ฝาใบเดียวนะครับแต่ฝาสูงต่ำเนี่ยจะมีกล่องพ่วงไปให้นะครับ อันนี้จะเป็นกล่องสั่นบอกนะครับว่า เงียบให้เล่นสูงนะครับ ถ้าเครื่องสั่นเมื่อไหร่ให้เล่นต่ำนะครับ จะไป คู่กันแบบนี้ครับไปครบชุดนะครับคู่กันแบบนี้นะครับฝาสูงต่ำนะครับ ผ่านการตรวจนะครับแม่เหล็กไม่ติด แม่เหล็กไม่ติดนะครับ ผ่านแม่เหล็กผ่านตัวตอสนะครับ ถ้าเป็นโลหะตัวตอสจะทำงานครับผ่านตัวตอสครับ ตัวตอสไม่ร้องครับ ผ่านแม่เหล็กผ่านตัวตอสนะครับ ฝาใบนี้ไม่ต้องเทนะครับ ฝาใบนี้ไม่ต้องเทแบตเตอรี่อยู่ได้นานครับ เล่นไม่ยาก เปิดเครื่องปุ๊บ ไฟ standby จะขึ้นนะครับ ถ้าต่ำเนี่ยเครื่องมันจะสั่นไป ถ้าต่ำเนี่ยเครื่องจะสั่นนะครับเป็นสีแดงนะครับ คือต่ำนะครับแต่ถ้าเงียบเมื่อไหร่ให้เล่นสูงนะครับ ฝาใบนี้ไม่ต้องเทนะครับ ต่ำเห็นไหมครับเครื่องจะสั่นนะครับ คือต่ำ ต่ำนะครับเครื่องจะสั่น คือต่ำแต่ถ้าสูงเครื่องจะเงียบครับ สูงเมื่อไหร่เครื่องจะเงียบ สูงเครื่องเงียบนะครับ ฝาไม่ต้องเทครับฝาตัวนี้ไม่ต้องเทครับ เครื่องเงียบนะครับ เครื่องเงียบนะครับก็คือเล่นสูงนะครับ สูงนะครับ ฝาใบนี้ไม่ต้องเทครับผ่านการตรวจครับแบตเตอรี่อยู่ได้นานครับผ่านตรวจแม่เหล็กผ่านตรวจตัวตอสครับ เงียบครับให้เล่นสูงครับเต็งสูง6สูงมาเลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าสั่นแดงมาแบบนี้นะครับ เครื่องสั่นนะครับ เล่นไปเลยครับเต็งต่ำโต๊ะต่ำเอี่ยวครับ เห็นไหมครับต่ำครับต่ำเอี่ยวนะครับ งาน 100% ครับ ถ้าครอบไปเนี่ยมัน ถ้าจังหวะที่ว่าเจ้าครอบฝาไปเนี่ยแล้วมันสั่นเนี่ยปกตินะครับเพราะว่าครอบไปเนี่ยมันยังต่ำอยู่ไงเดี๋ยวเครื่องมันจะตัดการทำงานของมันเองครับ เขย่าเงียบแบบนี้สูงครับ แต่จะมีหน้าแดงมาด้วยอาจจะเป็นสีนะครับแต่เล่นทางสูงแล้วเต็งสูงได้เลยนะครับ5 4 3นะครับเห็นไหมจะมีหน้าแดงมาด้วยคือเครื่องมันปิ๊บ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 คือเครื่องมันไฟแดงก็ปิ๊บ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  อาจจะมีสีสูงสีสูงเข้ามาร่วมด้วยคือหน้าสูงเนี่ยอาจจะมีสีครับ เงียบ ก็คือให้เต็งสูงได้เลยครับเต็งสูงโต๊ะ6สูงไปเลยนะครับ ฝา 100% ครับฝาสูงต่ำ ไม่ต้องเท ผ่านการตรวจแบตเตอรี่อยู่ได้นานครับผ่านแม่เหล็กนะครับผ่านตัวต้อนนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาเลยนะครับสำหรับเพจไฮโลปราบเซียนนะครับ เล่นลูกฝาจานใครก็ได้ครับฝาสูงต่ำนะครับงาน 100% นะครับขอบคุณครับ